ทักทายกันทุกคน วันนี้เราจะมาปั้นลูกชิ้นกัน เพราะว่าไม่ได้ทำนานมากแล้วลูกชิ้นเพิ่งจะหมดจ้ะลูกชิ้นหมูนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปปั้นลูกชิ้นหมูกัน ตอนนี้เดี๋ยวมาปรุงรส มาปรุงรสว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะแต่ก็ทำให้ดูบ่อยๆเนาะทุกคนจ๋าบางวันก็แบบสะดวกในการแบบ ปรุงรสให้ท่านผู้ชมได้ดูบางครั้งก็แบบลัดขั้นตอนให้เลยเนาะทุกคนแต่มาดูกันจ้ะ นี่จ้ะหมูบดเนาะก็มีสองเอ่อหมูสองส่วนผสมกันเนาะก็มีสันนอกหมูอย่างดีเนาะแล้วก็สันคอหมูซึ่งแล่เอาแต่เนื้อมันหน่อยเนาะทุกคนเนาะก็บดให้ละเอียดผสมกันจ้ะสองอย่างสองสองส่วน <laughs> อันนี้หนักประมาณ สองกิโลกว่านะทุกคนสองกิโลสามนี่แหละหนักประมาณนั้นเนาะทุกคนอันนี้เรานำไปแช่แข็งเรียบร้อยแล้วเนาะตั้งสี่สิบห้านาทีเนาะขั้นตอนนี้เราเราจะมาปรุงรสเนาะทุกคน เครื่องตีเราก็เหมือนเดิมจ้ะเครื่องตีขนมปังนั่นแหละ โอ้โหมันหนักเลยเนี่ย เครื่องจะไหวไหม เครื่องไหวสิไหวก็ ปริมาณทุกอย่างเดี๋ยวจะเขียนปักหมุดไว้ให้ในปริมาณหนึ่งกิโลเนาะทุกคนอันนี้เป็นแป้งมันจ้ะ ผงปรุงรสจ้ะ เกลือจ้ะ ผงฟูจ้ะ น้ำตาลจ้ะ พริกไทยป่นจ้ะ ซอสปรุงรสจ้ะ น้ำแข็งกับน้ำเย็นจัดจ้ะ กะเอาได้อันนี้ค่อยค่อยกะเอาจ้ะอันนี้ ปั่นไปแบบนี้สิบสิบห้านาทีเนาะ เราเร่งเครื่องได้เนาะ ตามชอบเลยทุกคน ปั่นไปจะสิบสิบห้านาทีเนาะ โอเคจ้ะทุกคนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปั่นมาได้แล้วก็ประมาณหนึ่ง ได้แบบนี้แล้ว อ่าใครจะปั้นต้มเลยก็ได้เนาะทุกคนหรือจะทำเหมือนเราก็ได้เอาไปแช่แข็งอีก สามสิบ สี่สิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีจริงๆแล้วอ่าเราแช่ สี่สิบห้า นาทีอีกนะทุกคนเสร็จแล้วเอาออกมาปั่น สามถึงห้า นาทีพอแล้วค่อยปั้นต้มเนาะส่วนขั้นตอน แช่แข็งเอ่อสี่สิบห้า นาทีนี้เราจะลัดขั้นตอนไปเลยเนาะเอาไปปั้นต้มเลยเนาะทุกคนแต่ตอนนี้เราเอาขอเอาไปแช่แข็งก่อนนะสี่สิบห้า นาทีอีกจ้า ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้แล้วก็ลดไฟลงให้น้ำนิ่งไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันโอ้โห เล่นสลายชั่วโมงเลย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวลดเดี๋ยวรอให้น้ำนิ่งก่อนจ้ะ อันนี้คือน้ำเย็นเอาไว้จุ่มช้อนเนาะทุกคนเนาะ ส่วนอันนี้ที่เราเอาไปแช่แข็งออกมาแล้วก็ปั่นอีก สามถึงห้า นาทีก็จะได้ประมาณนี้เย็นมากเนาะ โอเคเริ่มเลยจ้ะ ตามชอบเลยนะเล็กใหญ่ตามชอบเลยจ้ะ จุ่มจ้ะ เราจะไม่เอาใหญ่มากจ้ะงวดนี้ บังคับมือมือตัวเอง โอ้ย ไหลลง ส่วนที่ไอ้ตัวที่มันลอยขึ้นมาก่อนเนี่ยทุกคนจ๋า คือสามารถตักออกก่อนได้นะ อย่างเงี้ยจ้ะ ตักก่อนแล้วก็พักใส่ภาชนะไว้ก่อน ไม่งั้นมันจะสุกกว่ากว่าที่เราจะต้มเสร็จเนาะ มันจะสุกมากไงทุกคน มันไม่เสียทรง มันไม่เสียอะไรเนาะ นี่ อย่างนี้จ้ะ ตักขึ้นเลย แล้วก็ปั้นต่อจ้ะ ปั้นไปเรื่อยๆเด้อ เยอะอยู่เด้อ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาจ้ะ อย่างเงี้ยแหละ เราเวลาเราทำเราต้องทำเยอะๆจ้ะ ไม่งั้นเราอ่ะ มันใช้เวลานาน สามสี่ ชั่วโมงในการทำนะ เพราะว่าเราแช่แข็งก็สองรอบก็ปาไปเกือบสองชั่วโมงแล้วนะ ไหนเราจะตอนปรุงเครื่องตอนปั่นอีกนะ สองสามชั่วโมงตอนปั้นอีกนะ เออ อย่างว่าเลยจ้ะ เราก็เลยต้องทำทีสองสามกิโลละ ทำกิโลเดียวกินคาบสองคาบก็หมดแล้วจ้ะ ครอบครัวสี่คนเนาะ อืม ทุกคนเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนนี้ที่เราตักออกก่อนใส่ลงไปจ้ะ บ่เป็นหยังใส่ลงไปจ้ะ <laughs> เต็มหม้ออันเนี้ย ดีนะ ดีนะที่เราเอาน้ำออกก่อน <laughs> ไม่งั้นจะล้นเลยจ้ะ ก็หมั่นคนนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะได้แบบสุก ทั่วถึงเนาะ ต้มไปแบบนี้สิบนาทีจ้ะ วันนี้บอกแล้วว่าปั้นลูกเล็กก็คือลูกเล็กจริงๆนะจ๊ะ <laughs> ลูกเล็กจริงๆจ้ะ นี่จ้ะ สวยด้วย <laughs> สิบนาทีจ้ะ เออ ก็ได้แต่ว่าอย่า อย่าให้มัน อย่าต้มไฟแรง แล้วก็อย่าต้มนาน เพราะว่ามันจะสุกเปื่อยเนาะทุกคน มันไม่สุกเด้งเนาะ เออ ต้มไฟอ่อนๆจ้า อืม สิบนาทีมันคนนิดนึงจ้า ดูทุกคน แน่นเลย <laughs> ลูกเล็กๆสวยมากเลยทุกคน อันนี้ทำไม่ ไม่ ไม่ใหญ่ สวยงาม ดูอันนี้นะ อันนี้จะให้ดู เป็นในนี่ลมนะ <laughs> คือปั้นไม่แน่นนะ ลมมันเข้า โอเคผ่านไปห้านาทีแล้วเหลืออีกห้านาทีจ้ะ ไฟอ่อนๆเนาะ โอเคทุกคนจังหวะที่เรารอลูกชิ้นเนาะ เราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการ น็อกลูกชิ้นโดยน้ำเย็นจัด เปิดน้ำเย็นจัดตรงนี้เลยเนาะ เปิดไปจ้ะ ได้แล้วจ้ะ ตักออกเลย โอเค ล้างความร้อนนิดนึง น็อกน้ำเย็นจ้ะ วันนี้มีน้ำน้ำแข็งนิดนึง <laughs> น้ำแข็งไม่ได้ซื้อนานมากแล้ว ทิ้งไว้สักห้านาทีจ้า ห้านาทีห้านาที ลูกเล็กๆนี่สวยมากนะ <laughs> สวยไหมทุกคนสวยนะ ฉันเอง กลิ่นนะ <laughs> โอเค ได้แล้วจ้ะ ขึ้นเลย เดี๋ยวพักให้สะเด็ดน้ำจ้า ทันแดน ได้แล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ถุงเลยเนาะเพราะว่าเอ่อจะเก็บเข้าช่องแข็งเลยเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำเมนูอะไรเนาะทุกคน ได้เต็มนี่เลยโอเค โอ้ยอย่าเล่นนี้ เดี๋ยวจะผ่าให้ทุกคนได้ ดูโอ้ยเล่นนี้จัง ผ่าให้ทุกคนได้ดู ข้างในนี่ ประมาณนี้จ้ะ แต่ไม่ชิมขี้เกียจชิม <laughs> ลูกเล็กๆจริงๆจริงๆนะเนี่ยทุกคน แต่ลูกใหญ่ ได้หกถุงจ้ะทุกคน เราก็จะแบบ มัดแบบนี้เลยจะให้ง่าย แบบนี้เลย แทมแทม คนจ๋า เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าช่องฟรีซเลยจ้านี่เนาะก็เป็น เอ่อลูกชิ้นลูกชิ้นหมู ปั้นเองอะไรเองเนาะทุกคนจินตนาการเอาว่ามันเหมือนรสชาติบ้านเราก็พอแล้วจ้ะ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็กินไปแซ่บบ่แซ่บก็เมิดทุกเทือจ้าทุกคน นี่แหละ ลูกชิ้นหมูจ้าจากครัวคุณ Somboon Ann Family จ้ะ บ๊ายบาย